คืนนี้เนี่ยเราก็อาจจะนอนกันที่นี่นะครับ สวัสดีครับ ผมพ่อต้นนะครับ แล้วก็วันนี้มากับน้อง
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มนะครับ เลี้ยงลูกสไตล์พ่อต้นวันนี้ พากันมาเที่ยวที่บ้านป่าเหียงอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูนนะครับ ได้รับคำเชิญจากแม่ลักษณ์และก็แม่รัฐนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน 3 ที่หลักๆเลยนะครับหนึ่งก็คือเราจะไปเยี่ยมชมบ้านไทยลื้อหลังสุดท้ายของอำเภอบ้านธิสวยมากนะครับบ้านไทยลื้อแท้ๆเลยนะ แล้วก็2เนี่ยเราก็จะได้ไปวัดดอยน้อยนะครับ ซึ่งจะมีโบราณสถาน ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยเห็น ลวดลายที่ปั้นติดฐานพระแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วที่สุดท้ายเราก็จะไปที่ไหนนะ
สวนลำไย
สวนลำไยเด็กๆก็ชอบมากสวนลำไยเต็มอิ่มชอบไหม
ชอบ
ชอบเพราะกว้างนะฮะ
ได้วิ่งเล่นด้วย
วิ่งเล่นเพราะกว้างมาก 40-50 ไร่ แล้วก็แวดล้อมไปด้วยภูเขา เดี๋ยววันนี้เราจะไปกัน3ที่นะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ
น้ำอมฤต จะทำให้มีบุญเยอะ แล้วก็มี
ครับตอนนี้เราก็มาถึงเรือนไทยลื้อนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยวที่เรือนไทยลื้อซึ่งตัวบ้านนี่สวยมากๆนะ
ผมเชิญครับ อันนี้เป็นบ้านไทยลื้อเนาะ ห้องของบ้านไทยลื้อเนี่ยจะทำเป็นห้องเดียวแล้วนอนรวมกัน ตรงนี้นะครับที่เป็นเนี่ยหน้าต่างเนี่ยครับ บานเนี้ยเขาเรียกว่าฝาไหล สมัยก่อนภูมิปัญญาคนไทยเนี่ยครับคือจะไม่สร้างเป็นหน้าต่างเขาเรียกว่าฝาไหลหรือบานไหลเนี่ยครับเอาไว้เวลาเปิดรับลมครับผม
ครับ
จะไม่ค่อยใช้ก็จะใช้เป็นฝาไหล ส่วน ในส่วนของอันนี้ เป็นเครื่องรางของขลังของ ไทยลื้อคือเรียกว่าหำยนต์
อันนี้
หำยนต์จะติดไว้ระหว่างหน้าประตู ห้องนอนกับห้องครัว เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่คนอื่นจะนำเข้ามาในห้องหรือในห้องครัว เรายังมีครัวแบบนี้อยู่ครับผม ก็จะเป็นเตาที่ตั้ง
โหนี่เป็นโบราณเลยนะพ่อเอก
ครับผมเป็นโบราณเลย ที่วัดดอยน้อยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่โบราณสถานที่เมื่อก่อนเนี้ยคือเป็นเรียกว่ามีพระอยู่แล้วมาหลังๆนี่คือ พระไม่มี แล้วจากนั้นก็ด้วยการบูรณะของพ่อหลวงเมืองดีได้นำ เจ้าวาด คือพระสิงห์คำนะครับผมได้มาจำวัดที่นี่แล้วก็บูรณะวัดใหม่ทั้งหมดเลยครับผมก็เริ่มดูแลกัน แล้วก็สร้างเป็นพระเจ้าทันใจครับผมแล้วก็โบสถ์แล้วก็ พระอุปคุตครับผมเป็นด้านนู้น ส่วนพระเจ้าโพธิ์ทองที่อยู่ด้านนู้นนะครับ เป็นพระที่เก่าแก่ที่สุดครับผม
นำเสนอมาก ถ้าหลายๆคนที่เคยไปวัดมานะครับ จะหาดีไซน์อย่างเงี้ยยากมาก ที่เป็นรูป ดอกไม้แล้วก็ใบไม้ที่เลียนแบบธรรมชาติ ซึ่งจะไม่ใช่ลายไทย กว้างใหญ่มากครับที่สวนลำไยของผู้หลวงเมืองดี คืนนี้เนี่ยเราก็อาจจะนอนกันที่นี่นะครับ เป็นวิว 180 องศานะครับ ไม่ใช่หาดูง่ายๆที่สวยขนาดนี้ในเวลานี้นะครับ จริงๆเนี่ยคนกรุงเทพมานี่อิจฉาเลย เพราะว่านี่คือความฝันของหลายคนมากนะครับ
ได้มีโอกาสนำลูกหลาน มาเที่ยวในสวนลำไย ก็ พร้อมกับได้นำสำรับกับข้าวนะ มาถวายแม่ธรณีเจ้าที่ที่ปกปักรักษาสวนลำไยตรงนี้ ก็ได้นำสำรับกับข้าวนะข้าวต้มขนมมาถวายแม่ธรณีเจ้าที่ที่ปกปักรักษา สวนลำไยที่นี่นะ ขอให้แม่ธรณีได้ครับ เอาสำรับกับข้าวนะครับหูหับทราบกับเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ปี 2564 นี้ ก็ขอข้าพเจ้าพร้อมกับลูกเต้าเหล่าหลานทุกคนอยู่ดีมีสุข มีความสุขกายสุขใจมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ มีโจกมีใจ
เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ วันนี้พาไปเที่ยวมา3ที่ที่ไหนนะ
บ้านป่าเหียง อำเภอบ้านธิ จังหวัดลำพูน
ลำพูนนะครับ อยู่แค่นี้เองใกล้ๆใครอยู่แวดนี้ก็มานะครับใกล้ๆแล้วก็ที่พาไปทั้ง3ที่นั้นน่ะจริงๆสวนลำไยที่ลำพูนนี่เยอะมากนะครับ แล้วก็แต่ว่าสำหรับวัดดอยน้อย แล้วก็บ้านไทยลื้อนั่นน่ะที่บ้านป่าเหียงเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆนะครับ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมไปเที่ยวนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย